สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาสังคมศึกษา ครูเจี๊ยบก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนพิธีในศาสนาต่างๆ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
หลักในประเทศไทยเนี่ยมีสี่ศาสนาได้แก่ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เคยเข้าร่วมต้องไปเรียนหนังสือสนุกสนานมีเรียนคะศาสนาควรศึกษาศาสนาต้องเข้าร่วมพิธีพุทธบัญญัติ เป็นพิธีกฐิน วันสำคัญทาง สำหรับศาสนาอิสลามพิธีกรรมของศาสนาจาจะสำคัญห้าประการ ก็ได้แก่กฎ กาลามนะคะ เพราะว่าต้องคำปฏิญาณตน
เข้ารับนับถือศาสนากล่าวคำว่า เจ้าขอปฏิญาณตนว่า
มุสลิมคืน และต้องหันหน้าไปทางทิศเป็นการแสดงความศรัทธาในพระเป็นเจ้า การปฏิบัติก็คือขึ้นจนถึงพระอิสลาม คนที่ทำงานหนักคนเดินทางกาดนะคะ การจ่ายซักกาดเนี่ยเป็นการบริจาคทานพาคนขัดสน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันประกอบศาสนกิจณอัลเนี่ยไม่ได้บังคับให้ชาวมุสลิมต้องและมีความสามารถ มีความรู้พิธีฮัจญ์นะคะ พิธีรับแล้วคุณครูจะทบทวนให้ พิธีศีลล้างบาปชาวคริสต์บาปกับบาทหลวง โดยรับขนมปังและเหล้าองุ่นมารับ ศีลกำลังจะนับถือศาสนาศีลเจิมคนไข้น้ำเสกนะคะศีลบวชหรือศีลอนุกรมเป็นพิธีบวชสำหรับ หลวงเป็นประธานและเป็นผู้ประกอบพิธีให้ศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาพราหมณ์ฮินดูพิธีกรรมจะมีสี่หมวดใหญ่ๆได้แก่กฎสำหรับวรรณะพิธีประจำบ้านพิธีบูชาเทวดาพิธีศาสตร์ สำหรับกฎวรรณะนะคะในสังคมสำคัญนะคะได้แก่วรรณะกษัตริย์ ในสมัยก่อนนะคะจะมีการก็อย่างเช่นการแต่งงานคนวรรณะที่ต่ำกว่าน่ะมาปรุงให้อาชีพตามกำหนดของแต่ละกาผู้ประกอบพิธีก็คือพราหมณ์แพทย์มีทั้งพิธีเมื่อเด็กมีลมปราณพิธีแยกเดือนหกเดือนดวงอาทิตย์ก็คือสี่เดือนพิธีป้อนนาคกษัตริย์นะคะเมื่ออายุพิธีแต่งงานพิธีศาสตร์เป็นการทำบุญอุทิศเรียกว่าบินทะ จะกระทำกันในเดือนสิบนะคะตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำ พิธีบูชาเทวดาเป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อบูชาเทวดาหรือเทพเจ้าที่มีอยู่หลายองค์เช่นถ้าวรรณะสูงๆก็จะมีพิธีสวดมนต์ภาวนาอาบน้ำคะถือศีลบำเพ็ญกุศล สรุปความรู้สำหรับมีศาสนพิธีที่ศาสนาที่นักเรียนนับถืออยู่เพื่อการปฏิบัติ ศาสนพิธีของพิธีที่เป็นพุทธบัญญัติกับศาสนพิธีที่ส่วนศาสนาอิสลามจะการละหมาดการถือศีลอดการจ่ายซะกาตและการประกอบพิธีฮัจญ์ ศาสนพิธีของคริสตศาสนาเรียกว่าพิธีรับศีลศักดิ์ศาสนพิธีของศาสนาพราหมณ์ฮินดูแบ่งเป็นสี่หมวด ได้แก่กฎสำหรับวรรณะพิธีประจำบ้านพิธีศาสตร์และพิธีบูชาเทวดา
เมื่อนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับศาสนพิธีในศาสนาต่างๆ ในคลิปแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมการเรียนรู้ ตามที่ครูเจี๊ยบ กำหนดให้นะคะ อ่านคำชี้แจงให้ชัดเจน และทำให้ครบตามที่คุณครูสั่งนะคะ แล้วส่งคุณครูด้วย เพราะว่าจะเก็บคะแนนแล้ว แล้วก็จะปิดเทอมแล้วด้วยนะคะ จะได้มีคะแนนเก็บกันทุกคนเลย วันนี้สังคมศึกษาครูเจี๊ยบลาไปก่อน พบกันชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ